สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MungMink Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น Roblox ใน map Obby นะคะ กระโดด แล้วนี่ก็อยู่ด่านที่สอง save ยัง save ยัง save ยัง เอื้อร่วง มองขึ้นไปบนฟ้า เห็นเป็นหมอกขาว ไม่รู้ว่าหมอกอะไรโดยที่ไม่ใช่หน้าหนาวอะอย่าฮึบ อย่าพาแล้วด่านที่สามก็กระโดดรัวๆไป อ้าว เอาเมื่อกี้ยังกระโดดรัวๆได้ มองขึ้นไปบนฟ้า เห็นเป็นหมอกแก้ว ไม่รู้ว่าหมอกอะไรโดยที่ไม่ใช่หน้าหนาว ต้องค่อยๆเดิน จุด เดิน จุด หยุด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 เดิน อุ้ยอุ้ยอุ้ยหยุด เดิน หยุด เดิน หยุด เดินอ้ายเกือบตาย นี่หนึ่งอ่ะสองวันนี้ก็จะดูพยายามจะเล่นให้มากที่สุดนะคะ อย่าฮึบ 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 เอ้ย เอ้ย อุ๊ย มองขึ้นไปบน อุ๊ย มองขึ้นไปบนฟ้า เห็นเป็นหมอกขาวไม่รู้ว่าหมอกอะไรโดยที่ไม่ใช่หน้าหนาวโอ๊ย Oh no I don't อึดอย่าอึดฮุบอยู่ครับปะผ่านแล้ว อันนี้คือด่านอะไรหุยย่าฮึดเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยลืมกระโดด มัน เออกระโดดไม่ได้ yes sir เอ้ยยืด ยืด เรากระโดดไปตรงนี้ไม่ได้หรอกถามเอ้ย ถามเอ้ย ถามเฉยๆ ไม่มีอะไร <laughs> ไม่ได้ เฮ้ย ตก แต่โชคดีอะ กำลังจะพูดเลย แต่โชคดีไม่ได้ตกไปล่างสุด ตกล่างสุดเลยค่ะ นี่คือ เอ้า เอ้ย เอ้ย ทำไมตกมาชั้นนี้บ่อยจัง โอ๊ย โอ๊ย ตกชั้นนี้ตลอดเลย ติดหัว ช่วยด้วยหัวติด yes ผ่านแล้ว กระโดดเหรอ save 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 ก็อยู่ด่านที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่น่าจะเยอะอยู่6หรือ7ไม่รู้อะไม่ได้นับ yes อันนี้คือ โกงโกงโกง อ้าว <laughs> ครั้งเดียวถูก อ้าว ครั้งเดียวถูกอีกแล้ว อี ฮึด ขาว ดำ ดำ ขาว ขาว ดำ ดำ ขาว บันไดมีแดง เอ้ย <laughs> ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย yes yes โอ้ มีลงด้วย yes yes ค่อยๆค่อยๆกระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบกระดึบอ้าย อ้ายอ้าวโดนแล้วทำไมไม่ตายโชคดีไป อ้าวทำไมเพิ่งมาตายล่ะ เนี่ยโอ้ หัวกลิ้งเลย โอ้ มีหลายด่านมากเลย มอง ขึ้นไปมองฟ้า เห็นเป็นหมอกขาวไม่รู้ว่าหมอกอะไรโดยที่ไม่ใช่หน้าหนาวชอบมาตายตรงเนี้ย หัวใจของฉัน ใจของฉันไม่ได้มาเซเว่นเธอเดินเล่นเล่นแล้วก็เดินจากไปหัวใจของฉันไม่ได้เปิด24เธอจะเข้ามาจีจี คือค่อยๆค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบมันก็กระดึบช้าไปนะ เฮ้ยโอ๊ยทำไมมันไม่กระโดด ไปกดข้างๆกระโดด ต้องกดกระโดดกระโดด อันเนี้ย ที่เราเล่นมันก็กระโดดได้แต่ที่เราเล่นมันก็กระโดดไม่ได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโชคดีมันเอียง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 ถ้าคือโดนนิดเดียวอะ แค่เล็บขบ ก็ตาย อ้าวยังไม่ทันโดนอะไรเลยดูดิ ดูดูดูห่างตั้งเยอะ แขนก็ไม่ได้โดนดูดิแขนลอยเห็นไหม โอ้ no แงอุ๊ยจะตก <laughs> ยาเซอร์ คืบ คืบ เอ้ย เกือบตาย อย่าฮึบ yes ผ่านแล้วค่ะ สีแดง สีแดงสีอ่ะสีแดงเหมือนกันแต่ทำไมเรามองเป็นสีน้ำตาล พออยู่ไกลๆนี่มีสีชมพูแล้วก็สีม่วงสีโปรดเลย อย่าอย่าอย่าตึด เอ้า no อ้าว <laughs> ลืมกดกระโดดมองไม่เห็นว่ามันมีกระโดดคิดว่าเดินตรงเฉยๆแล้วก็ให้ทรงตัวให้ได้ โอ้ยก็กระโดดแล้ว โอ้ยเล่นไม่หมดหรอกควิกโอ้ย อะไรเนี่ย ไม่รู้ โอ้ no ไอ ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย เดี๋ยวต้องอะไรอะกล่องดำ ยังไม่ทันพูดเลย เอ้ย นี่คืองงมากนี่คือกล่องอะไร ค่อยๆและ ไม่อยากโลก yes อย่างน้อยก็ผ่านตรงนั้นมาได้ถ้าตรงนี้ไม่ผ่าน ถ้าช้าก็ขออภัยนะคะ บางคนเล่นได้ไวกว่านี้ก็ ขออภัยนะคะ Yes I don't know เฮ้ยอุ๊ย <laughs> เฮ้ผ่านแล้ว อ้าว ทำไมตาย ไม่รู้สิ Yes เตรึบเต้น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  เต้นเต้นเต้น เต้นเต้นเฮ้ย Yes yes sir Me and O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  อ้าว อันนี้มันน่าจะไม่หาย อ้าว หายเฉย เอาไปสีผึ้งเลยเนาะ ขึ้นไปเจอผึ้งหรือเปล่า <laughs> เย้ผ่านแล้ว ดูแลกล่องดำคืออะไร อะไรอ่ะ ว้าย น่ากลัว เงี้ย โอ้โห โดนเต็มๆเลย เฮ้ย อันนี้คือโดน อ๋อ โดน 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 นิดเดียวไม่เต็มหรอก พูดผิด ผิด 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 เปลี่ยนคำพูด อ้าว เอ้า อะไรนี่ อย่าฮึด ฮึด อันนี้น่าจะห้ามตัวสีดำ บันได ปีนขึ้นไป สีน้ำเงิน แล้วก็ เอ้ย หัวติด หัวติด สีน้ำเงิน แล้วก็สีเขียว สีเหลือง แล้วก็ขึ้นมาบันไดเนาะ สีแดง สีน้ำเงิน สีเขียว <laughs> กระโดด อุ้ย หัวเด้ง หัวเด้ง ก็ตรงนี้ก็ไม่ควรกระโดดรัวๆนะคะ <laughs> ไปทางไหนอะ ทางนี้เหรอ ใช่เหรอ อ้าว ใช่ อ้าย มองขึ้นไปบนฟ้า เห็นเป็นหมอกขาว ไม่รู้ว่าหมอกอะไรโดยที่ไม่ใช่หน้าหนาว ไปแมปอะไรแล้ว ไปผิดแมปเฉย เราต้องไปด้านนี้ เออ ไปด้านนู้นเฉย <laughs> อะไรอะ ว้าย ไม่ได้สังเกต นู่นดูด่านนู้น ใช่ไหม มึนหมดแล้วเนี่ย มองไป บน ฟ้า เห็นเป็นหมอก อะไรอ่ะ ก็เดินได้ดิ เขาสุ่มตาย <laughs> ไปอีกด้านหนึ่งเนาะ ซาเอ้ย อ้าวผ่าน อ้าว Yes เมื่อกี้ตกใจคิดว่าไปผิดฝั่ง ขอโทษด้วย เอ้ย ร่วง ขึ้นไป เอ้า ตายอีกแล้ว ถ้าเสียงดังก็ขออภัยนะคะ สีชมพู ชมพู ชมพู โดนแล้วเหรอเนี่ย สงสัยน่าจะตอนกระโดดละมั้ง มอง เย้ ม่วงอ่อน ม่วงเข้ม อุ้ย <laughs> ตลก อุ้ย มีสีแดงอะไรด้วย ไป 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 Let's go ไป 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 อุ้ย มีคนตายด้วยนะคะ ท่านผู้ชม ไม่ได้โดนเลย อุ้ย ทำไมแขนเป็นอย่างเงี้ยล่ะ ไป ไป ไปกันเลย ฮึด อย่า ก็เล่นอีกแบบพอแล้ว เยอะไปแล้ว อย่า ฮึด ฮึด อย่า ฮึด ฮึด อย่า ฮึด ฮึด อย่า ก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะคะ